ข่าวเขาไม่ให้ความนั่นเท่าไหร่เนาะ
เขาไม่ให้ความร่วมมือเหรอ
ไม่ไม่ก็
ไม่
มันไม่
ไม่รู้
เขาเขาไม่เห็นเจ้า
ไม่ต้องคุยสาธารณสุขต้อง
คือ
หน้าที่
คุยนักข่าวด้วย
คือนี่มาตรงนี้เนาะเหมือนหนูรู้แล้วใช่ไหม
ที่มีโต๊ะคัดกรองตั้งแต่แรกไงพี่
ใช่
ไม่ไม่เราคุณดูเราก็
อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลครับผม
เพราะว่าถ้าถ้าพวกเราพวกเราให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ฮะไม่มี
อืม
ขอบคุณมากค่ะแล้ว
ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเราเองทำงานตรงนี้ตรงนี้เรารู้อยู่แล้วฮะเราต้องให้ความร่วมมือ
ขอบคุณมากค่ะ
เรามีจรรยาบรรณของเราอยู่แล้ว
หนูก็เป็นเป็นสื่อกลางเนาะค่ะที่จะมาขอความร่วมมือกับทุกท่าน
ฮะ ฮะ ได้ถ้าคุณพี่มีอะไรที่จะให้พวกเรา
สุดยอด
นั่นคุณพี่บอกมาได้เลยครับ เราพร้อมจะให้ความร่วมมืออยู่แล้วฮะ
ถูกค่ะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ให้คุณ
ครับผม
แจ้งจุดมาก็ดีพี่ว่ามาถ้ามากกอกแล้ว
คุณเจริญ
คุณต้องมาลงทะเบียนตรงไหน
อ่ะ ไม่ไม่นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
คุณจะคัดกรองตรงไหนคุณพี่ทำอะไรก็ดีนะพี่
ก็ก็ตรงนี้ไงคะ
หัวบ้านท้ายบ้านหรือยังไงคุณพี่จัดมาเลย
คือคือ
เต็นท์เรากางไว้
ได้เลย
ถ้าท้ายบ้านคือหนูไม่มี
หลายวันนะครับ
อ่าอ๋อก็ไม่
อำนาจ โอเคเนาะเราก็มีอำนาจเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นนะคะเหมือนเหมือนเจ้าหน้า
อืม ครับ ครับ เพราะว่าตอนนี้คนมันใช่มาถ้ามากันเยอะอย่างนี้ผมเข้าใจไง
เหมือนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนี่ก็คือ หนูก็ต้องออกมาดำเนินตาม
ครับ ครับอ๋อ
ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองก็คือถ้ามาแล้วก็คือถ้าทุกท่านให้ความร่วมมือหนูก็ต้องขอขอบคุณมาก
ครับ เราเองอะก็อยากให้มีมีจุดคัดกรองพี่ เพราะว่ามันมันเป็นความปลอดภัยของเราเองด้วย
ๆใช่
เราเองก็ไม่อยากเอาอะไรมาให้หมู่บ้าน แล้วหรือว่าเอาจากหมู่บ้านออกไปมันมันไม่ใช่ไง
ใช่ค่ะ โอเค โอเคนะคะเนาะถูกเลยค่ะ
อ่าขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อ่า
ขอบคุณเช่นกัน เดี๋ยว ถ้ายังไงลงชื่อให้พี่ด้วยนะคะ
ได้ครับจุดของพี่ลงทะเบียนอยู่ตรงไหนอะ
คือ
อยู่เต็นท์นะครับอยู่เต็นท์
การลงการลง
โอเคอ๋อเต็นท์ตรงนู้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้พี่ขอบคุณมากมากๆครับ
ก็คือก็คือถ้าลง
นี่เราอยากได้ความชัดเจนไงว่าเออถ้าเข้ามาแล้วคุณไปนั่นเลยนะบัตรลงทะเบียนก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนรู้นะคะที่
วัดไข้ก่อนอะไรเงี้ยโอเค
ที่คนที่เข้ามาก็คือรู้นะว่าต้องลง
ได้ได้พี่ขอบคุณ
อ่าพี่
ทะเบียน
มากครับ
พี่ได้แจ้งกับทางนักข่าวหรือยังครับว่าต้องมาลงทุกวัน
อันนี้พี่ไม่มีไม่มีเบอร์เขาไง พี่ก็มาถ้าเจอพวกหนูถามว่าใครไปเมื่อวานนี้ก็คือ
นักข่าว
บอกพี่ตรงๆความจริงเลยเนาะเราก็คือแบบนี้ไงเราเราไม่ได้รู้นะ
นักข่าวทุกช่องเลย นักข่าวทุกช่อง
นักข่าวก็ไปทุกช่องอยู่แล้วเมื่อวาน
ว่าใครไป
แต่ยูทูบเบอร์แค่สามสี่ช่องเอง
เนาะ
ก็ก็
นวนนั่งนั้นคือนักข่าวหมดเลย
ก็ถ้าสามสี่ช่องก็พวกหนูก็ลงเลยค่ะ เอาเอาตามที่ตัวเองลงที่ตัวเองไป
อ่า
ก็คือคนอื่นก็คือหนูพี่ไม่ได้ว่าเนาะก็คือคุณต้องมาแจ้งพี่แบบนี้นะคะ
อ่า อ่าแต่ FC เขาเป็นห่วงไง
พี่ไม่รู้ว่าใครไป เหมือนหนูเหมือนหนูบอกว่า ผมอาจจะไปแต่ว่า
FC เป็นห่วง
บอกว่าไม่ไป พี่ก็ไม่รู้แบบนี้ไงใช่ไหม
ใช่ยูทูบเบอร์
เอาเอาเป็นว่าพอดีว่าพี่หมอแอลเนี่ย
เออ ใช่ค่ะ
แกรู้จักยูทูบเบอร์ที่นี่ก็เอาแกมาติดต่อยูทูบเบอร์ไว้ก่อน
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องนักข่าวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
่ ใช่
เนาะเอาเฉพาะยูทูบเบอร์ที่นี่ที่นี่ก่อน
เพราะว่าพี่ก็รู้จักคุณเหน่งเนาะคุณเอเธอร์เนาะแบบนี้
ใช่ใช่ โอเคครับพี่
ครับผม
ค่ะ
พี่หมอเดี๋ยวผมดูดูยูทูบเบอร์ให้
ครับ เออ ลืมลืมไป
อันนี้เป็นประชาสัมพันธ์ธรรมดา
อันนี้เป็นยาสัมผัสธรรมดานะครับ
ก็คือสิ่งที่ดีๆเนาะเราก็อยากให้เข้ามาในหมู่บ้านของเราเหมือนพี่นี่ก็คือเป็นเป็นสื่อกลางอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่มาให้ความรู้เรานะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ มองไปก็คือสวมหน้ากากเนาะ
ครับ
สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้เนาะแต่ว่าคนที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ขับรถผ่านมายังเจออยู่ค่ะถอดหน้ากากพี่ก็รู้สึกรู้สึกอยู่แต่ว่าเราไม่ได้จอดลงมาเตือน
ครับ ครับ
นะคะ แค่ผ่านถ้าเราถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันก็คือ ขอความร่วมมือนะคะเนาะคือขอความร่วมมือเลยค่ะ ว่าให้สวมหน้ากากอนามัยแบบนี้นะคะเนาะช่วยกันนะคะ
ครับ
อันนี้อันนี้เนี่ย เพราะว่าพี่ก็รู้จักกับคุณเจริญเนาะเพราะคุณ
ครับ
เนาะเห็นกันอยู่นะคะอืมอาจจะไม่ได้คุยกันแต่ว่าเจอกันอยู่นะคะ
เป็นอยู่
ต้องต้อง ต้องต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ
คนเดียวยังซีนตลอด
ครับผมยินดีครับ
ครับพี่หมอเดี๋ยวผมให้เขาแจ้ง
แล้วทีนี้พวกเธอก็
ไม่เป็นไรเลยครับขำๆกันนะครับ
อ่ายูทูบเบอร์จะเห็นพี่ตลอดนะช่วงนี้ก็ต้องอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่ากันเนาะเพราะว่าเราก็ปฏิบัติงานนะคะ
ใช่ ครับผม
ต้องขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะคะ
ครับ
ครับผม
แต่
ครับผม
ยินดีครับ
ถ้าลุงพลกับป้าแตนมานี่ก็คือแจ้งพี่ด้วยพี่ก็จะอยู่แถวนี้แหละ
โอเค
พี่จะมาให้ความรู้เหมือนเหมือนให้ความรู้นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็คือไม่มีอะไร แล้วก็ไม่มีการกักตัวแต่ว่าให้เรารู้ว่าเราต้องป้องกันยังไงก็คือสวมหน้ากากอนามัย เวลาออกไปไหนก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็มีเจลล้างมือด้วยถ้าเป็นไปได้ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ
ครับผม
การยืนใกล้ๆกันก็เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ
ขอโทษนะครับ อ่า จุดคัดกรองถึงกี่โมง
จุดคัดกรองนะพี่ถึงสัก
ครับโอเคนะครับ ความรักก็มีแค่นี้แหละครับ
โอ้ครับผมครับ
ถึงกี่โมงครับ
ๆโอเคครับผม
ก็สี่โมงครึ่งค่ะเวลาประมาณก็ประมาณนี้
อ๋อสี่โมงครึ่งนะครับเพราะว่าเพราะว่าวันนี้นักข่าวมาเราจะได้
เชิญไปโอเค
ให้เขาไปข้างใน ใช่
คือคือเขาเรียกว่ากระจายกันหน่อยนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอาจจะไม่ทั่วถึง
ครับผมครับผม ได้ครับได้ได้
บางทีก็ คุณหมอทำไมไม่ทั่วถึง ก็ถ้าเรารู้เราก็แจ้งเนาะตรงนี้เนาะถ้าเป็นไปได้
ครับผม
พี่ต้องขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริง
ครับผมขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
ๆ ค่ะที่ให้ความร่วมมือค่ะคุณหมอแอลจะมาบ่อยมากนะ อย่าเพิ่ง
นี่หนูเอล
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
ค่ะ ยิงยิงมาตรงไง
เห็นเจอตลอดนะคะเจอตลอดโอ้มาแล้วแล้วแล้ว
ฝากช่องหมอแอลหน่อยเนี่ย
ก็คือมีคนแจ้งมานะครับเหมือนที่
ขอบ
ครับอันนี้คือบรรยากาศวันนี้หน้าบ้านลุงพลครับ
ทาง
ก็มีสาธารณสุขนะ น่าจะเป็นสาธารณสุขอำเภอนะครับ มาตั้งจุดคัดกรองนะครับ กางเต็นท์อยู่ด้านโน้นนะครับ ฝั่งกาแฟกกอกเนาะ แล้วก็ให้ยูทูบเบอร์นะครับ ไปลงทะเบียนทุกเช้านะครับ ก่อนมาถ่ายทำเนาะ แล้วก็ให้นักข่าวด้วยนะครับ นักข่าวด้วยทุกช่องนะที่มาที่นี่นะฮะ ที่บ้านลุงพล
คนที่ไป
ไปลงทะเบียนนะฮะ จุดคัดกรองนะครับ วัดไข้ล้างเจล เจลล้างมือนะฮะ
เมื่อวานที่
วันนี้คุณหมอก็ได้มาแจ้งพวกเราเนาะ แล้วก็นักข่าวทุกช่องเลย
ให้ไปจุดคัดกรอง
นะครับอ่ะ ให้มาบอกกันเนาะว่าเออ
ลงชื่อ
นะ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็
นะใส่หน้ากากเจลล้างมือลงทะเบียนวัดไข้ทุกคนเลย
วันนี้ถ้ามีนักข่าว ไปเคาน์เตอร์ด้วย
ทุกช่องเลย แล้วก็นักข่าวด้วยนะครับ นะ
ขอรายละเอียด
นะ มาแจ้งมาเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนครับอันนี้คือบรรยากาศวันนี้ครับผมนะครับ
ช่วยดูช่วยช่วยกันดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
ไม่รู้ครับ